บอกคุณครูซิมีสำนวนอะไรบ้างนะคะ สำนวนอะไรบ้างเอาสมุดขึ้นมาค่ะเขียนบันทึกเรียบร้อย ลองบอกคุณครูสิคะทั้งกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองใครสามารถบอกได้ในเพลงนี้มีสำนวนว่าอะไรบ้าง อ้าว สำนวนแรกเลย ปิ ปิยวัฒน์ตอบว่า
รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีครับ
เอานี่ก่อนที่ครูขึ้นหน้าจอ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ เห็นไหมเห็นไหม เห็นหรือยังเมื่อสักครู่นี้เห็นหรือยัง
ยังครับยังไม่ได้ดูเลยครับ
มีไหม มีไหม ตอนนี้มีไหมที่คุณครูขึ้นหน้าจอมีไหม
ไม่มี
ยังไม่มีเอาสำนวนแรกเลยสำนวนอะไร
นอนสูงนอนคว่ำนอนต่ำนอนหงายครับ
นอนสูงนอนคว่ำนอนต่ำนอน
หงาย
หงายปรบมือดังๆให้ปิยวัฒน์วินบัวศรีด้วยค่ะวินบัวศรีนะคะ อ่าถ้าบอกความหมายได้คุณครูให้อีก คราวนี้ให้เท่าไหร่ดี ห้าถ้าบอกได้ให้ห้าเป็นสิบ ธีรวัฒน์ชูเนื่องยกมือจะบอกความหมายใช่ไหมอ้าวครับนอนสูงนอนคว่ำนอนต่ำนอนหงาย ธีรวัฒน์ตอบว่า ระวังตัวตลอดเวลาใช่ไหม เพื่อนๆคิดว่าใช่ไหม ความหมายใกล้เคียงไหม ระวังตัวตลอดเวลาระวังยังไงพอจะอธิบายได้ไหมว่าทำไมต้องนอนสูงนอนคว่ำนอนต่ำนอนหงาย ทำไมถึงเปรียบเทียบว่าให้ระวังตัวตลอดเวลา ใช่ไหมใช่เปรียบเทียบไหม
อืม
เปรียบเทียบถึงการระวังตัวตลอดเวลาใช่ไหม
ครับ
ใช่ อ่ะใครจะขยายความของธีรวัฒน์อธิบายให้เพื่อนฟังให้ชัดเจน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนอนสูงนอนคว่ำนอนต่ำนอนหงาย เพื่อนๆเขียนบันทึกสำนวนนี้ไปด้วยนะคะนอนสูงนอนคว่ำนอนต่ำนอนหงาย
คือว่าระวังภัยอยู่ตลอดเวลาค่ะ ถ้าเรานอนที่สูงก็มองมาในที่ต่ำอะค่ะว่ามีคนอื่นอยู่รอบๆไหมว่ามีคนอื่นจะมาทำร้ายเราไหมอะค่ะ
รัว คน คนอื่นอย่างเดียวเหรออย่างอื่นได้ไหม
ค่ะสิ่งสิ่งมีชีวิตนะคะ
อ่าอะไรก็ได้ใช่ไหมคะอะไรที่ผ่านไปผ่านมา
อะไรก็ได้ค่ะที่ทำเป็นภัย
เอาเพื่อนๆตั้งใจฟังนะคะเขียนได้ไหมความหมาย
พอนอน พอนอนพอนอนต่ำก็ให้นอนนอนดูค่ะว่ามีคนมีใครมีอะไรอยู่ข้างบนหรือเปล่าค่ะ
อ่าถ้านอนต่ำเนี่ยนอนคว่ำได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมไม่ได้ล่ะ
เพราะว่า
น่าจะทำไม
มันมันน่าจะไม่เห็นอะไรเลย
น่าจะจดกับเพดาน
ค่ะ
พื้นใช่ไหมคะน่าจะจดกับพื้นทำให้มองเห็นไหม
ค่ะ ไม่เห็น
ไม่เห็นนะคะเขาก็เลยเปรียบเทียบว่า
นอนสูงนอนคว่ำนอนต่ำนอนหงาย
ใช้สำนวนว่านอนสูงนอนคว่ำนอนต่ำ
นอนหงาย
นอนหงายก็คือให้
ระวังวังระวังตัวอยู่ตลอดเวลาระวังภัยอยู่ตลอดเวลา
ใช่ไหมเพื่อนๆคิดว่าใช่ไหม เหมือนที่ธีรวัตรพูดไหม เหมือนที่พีรดาพูดไหมคะ เหมือนนะคะปรบมือดังๆทั้งสองคนนะคะเก่งมากเลย เขาบอกว่านอนสูงนอนคว่ำเนี่ยเวลาเรา นอนสูงเรานอนคว่ำเรามอง ลงมาเราเห็นไหม เห็นอะไรผ่านไปผ่านมาไหม หรือว่าเห็นอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ไหม ได้นะคะมองเห็นแต่ถ้านอนหงายให้อ่าถ้านอนต่ำให้นอนหงายเพราะว่านอนหงายแล้วจะมองเห็นไหม เห็นไหมคะเห็นอะไรผ่านไปผ่านมาก็มองเห็นเหมือนที่พีรดาบอก ถ้านอนคว่ำเนี่ยจะไปจดกับพื้นทำให้มองไม่เห็นถ้านอนต่ำนะให้นอนหงาย บางครั้งเขาก็ไป ใช้ในเชิงเปรียบเทียบเปรียบเทียบว่าอะไร บางคนมากขนาดนั้นนี่เปรียบเทียบกับคนที่สูงกับคนที่อะไรคะต่ำก็คือคนที่เป็นเจ้านายกับคนที่เป็นลูกน้องก็มีนะคะ คนที่เป็นผู้บังคับบัญชากับลูกน้องก็ไปใช้ในอีกความหมายหนึ่ง อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก ใครยกมือก่อน อ่าสำนวนที่หนึ่งผ่านไปสำนวนที่สองใครยกมือก่อน เอาวันนาวันนาเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดให้วันนาพูดบ้างวันนาได้สำนวนอะไรคะ ครั้งนี้กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองแบ่งคะแนนกันไปคนละห้า วันนา ตอบว่า
น้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา
น้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลาปลาปลานะคะปลาไม่ใช่ปลา น้ำลดมดกินปลาได้ความหมายไหมคะเอาได้ด้วยให้โอกาสเขาได้ว่ายังไง
ทีใครทีมันค่ะ
ที่ใครที มันนะคะ เปรียบเทียบกับอะไรเนี่ยเขาบอกว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเมื่อตอนมีอำนาจวาสนาก็อาจจะทำอะไรใครเขาไว้แต่พอหมดอำนาจวาสนาแล้วทำไมคะ ก็อาจจะเป็นทีของคนคนนั้นบ้างเอามามาเอาคืนใช่ไหมเขาเรียกว่าทีใครทีมันนั่นเองนะคะตรงกับสำนวนน้ำมาน้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลาถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ถูกต้องให้ไปเลยสิบคะแนน เลขากลุ่มที่สองบันทึกคะแนนเองนะคะได้เท่าไหร่แล้ว ปิยวัฒน์บันทึกนะคะ อ้าวสำนวนต่อไป นู่นเลยอมรการ ไอ้ขออภัยขออภัย เรียกอมรการพานุมาตรพานุมาตรเปลี่ยนชื่อให้ซะและสลับคน พานุมาตรพานุมาตรได้สำนวนไหน ออกเสียงให้ชัดเจนเพื่อนๆฟังด้วยถ้าเขาไม่ชัดเจนหักคะแนนเลย ตั้งใจฟังเพื่อนด้วยเขาตอบว่า
รักงู รักงัวให้ผูก รักลูกให้ตี
รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีได้ความหมายไหมพานุมาตร อ้าวยังไม่ได้เอาไปห้าก่อนนะคะเอาไปห้าก่อน อ๋อเปลี่ยนคนตอบเอาได้ได้ได้ ตอบว่าอะไรคะรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
ไม่อยากให้เสียใจสิ่ง ที่เรารักภายหลัง ก็ควรระมัดระวังมิอย่าประมาท
ใช่ไหม รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี ถูกไหมเอาเอาเอาไม้ใกล้ๆปลัก ใช่หรือไม่ใช่ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ ทำไมถึงบอกว่าให้ระวังไว้ระวังในที่นี้หมายถึงอะไร รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเนี่ย ใช่หรือไม่ใช่คะ ถูกต้องไหมถูกต้องให้ไปเลยเท่าไหร่
สิบคะแนน
สิบคะแนนบันทึกคะแนนเองได้เท่าไหร่แล้วนะคะ รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเขาบอกว่าให้ดูแลเอาใจใส่ อยู่เสมอนั่นเองนะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้ดูแลเอาใจใส่อยู่เสมอถ้าเป็นอ่าถ้ามีอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรเนี่ย เป็นไงคะ ถ้ามีอะไรที่ทำไม่ถูกไม่ควรเนี่ยลูกทำอะไรไม่ถูกไม่ควรต้องทำไม ต้องคอยว่ากล่าวตักเตือนหรือบางครั้งถ้า เกินไปก็ทำไมคะต้องทำไม ต้องทำโทษต้องตีกันบ้างต้องตีกันบ้างนะคะตรงกับที่ธีรวัตรบอก เพื่อเป็นการไม่ประมาทใช่ไหม อ้าว <laughs> เอามือลงเอามือลง หนึ่งสองสาม ใครยกมือก่อน พีรดาพีรดายกมือก่อนคุณครูเห็นแล้วเอาพีรดาตอบ
มะพร้าวตื่นดกยาจกตื่นมีค่ะ
อ้าวฟังให้ดีและเตรียมหักคะแนนเขาได้เลยพูดใหม่
มะพร้าวตื่นดกยาจกตื่นมีค่ะ
ไม่เอ่ยด้วยใช่ไหม <laughs> ไม่มี มะพร้าวตื่นดกยาจกตื่นมีเอ่ยไม่เกี่ยวเอ่ยไม่เกี่ยวนะคะ
มี
แปลว่าอะไรหรือว่าหมายถึงอะไร
แปลว่าดีใจตื่นเต้นในสิ่งที่ตนเองไม่เคยมีค่ะ
ดีใจจนทำไมเลย เกินพอดีไหม
เกินพอดีค่ะ
เกินพอดีนะคะดีใจ ในสิ่งที่ตนเองไม่เคยมีพอมีขึ้นมาก็ดีใจจนเกินพอดีใช่ไหมคะเขาเรียกว่ามะพร้าวตื่นดกมันตื่นโหลูกดกเนี่ยอย่างก็ไม่เคยมีเลยใช่ไหม
ค่ะ
ยาจกตื่นมีเคยจนอยู่พอมีขึ้นมาทำไม
เต้น
ดีอกดีใจจนเกินเหตุเกินพอดีเขาก็เลยไปเปรียบเทียบกับอะไรคะ
ค่ะ
เปรียบเทียบกับอะไร คนที่ไม่เคยมีแล้วพอมีขึ้นมาก็ดีใจเกิน
เหตุเกินเกินพอดี
เกินพอดีเกินพอดี ตรงกับมะพร้าวตื่นดกยาจกตื่นมีนั่นเองนะคะ กลุ่มที่หนึ่งรับไปสิบคะแนนได้เท่าไหร่แล้ว รวมคะแนนเองเอาผ่านผ่านผ่าน ต่อไปสำนวนอะไร คนที่นั่งอยู่อย่าลืมบันทึกไปด้วยนะคะ บางสำนวนเนี่ยนักเรียนไม่คุ้นเคยจะได้ทราบความหมายจะได้นำไปใช้ได้อย่างถูกต้อง อ้าวใครจะตอบ กลุ่มที่หนึ่งอีกแล้ว พีรพัฒน์พันเฮงจะตอบใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะ พีรดายกมือก่อนพีรดายกมือก่อน
ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านค่ะ
ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านมีความหมายว่า
หาหาเรื่องใส่ตัวค่ะ
เรื่องใส่ตัว
เหมือน
นำอะไรเข้าบ้าน
นำภัยอะค่ะนำศัตรูนำสิ่งที่มีภัย
นำภัยนำ นำศัตรูนำข้าศึกทำไมคะ
ค่ะเข้าบ้าน
เข้าบ้านถูกไหม ถูกนะคะถูกให้ไปเลย สิบคะแนนโอ้บันทึกคะแนนไม่ทันเลย อ้าววนาวนาวนาได้อีก ช่วยกันยกมือเลยกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองวนารีบตอบเลยเร็ว
เอาหูไปนาเอาตาไปไร่
อะไรนะ อะไรนะคะ
เอาหูเอาหูไปนา เอาตาไปไร่
เอาหูไปนาเอาตาไป ไร่
ไร่
มีความหมายว่า
แสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไม่สนใจค่ะ
แสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไม่สนใจเรียกว่าเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ไม่ใช่เป็นหูเป็นตาแล้วใช่ไหมคะอ้าวถูกต้องแล้วไม่ถูกต้อง ถูกต้องก็รับไปเลยสิบคะแนน คนที่นั่งอยู่อย่าลืมอย่าลืมบันทึกด้วย อ้าวดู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  ตอบค่ะตอบตรงไหมเพื่อนตรงไหมเพื่อน
ไม่รู้ ฝนตกอย่าเชื่อดาว มีเมียสาวอย่าไว้ใจ
ฝนตกอย่าเชื่อดาวมีเมียสาวอย่าไว้ใจกลุ่มที่สองว่าไงถูกไหม ถูกไหม ถูกไม่ถูก ติ๊กตอกติ๊กตอก เร็วเร็วเร็ว
ไม่ไม่ควรไว้ใจอะไรง่ายๆค่ะ
มีความหมายว่าไม่ควรไว้ใจอะไร
ง่ายๆ
ง่ายๆความหมายถูกแต่สำนวนเขาใช้สำนวนว่าอะไรสำนวนในที่นี้ ควรใช้สำนวนว่าอะไรคะ
ฝนตกอย่าเชื่อดาว มีเมียสาวอย่าไว้ใจ
มีเมียสาวอย่าไว้ใจ
เอย
เอาให้เวลาให้เวลา เร็ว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 ใครหาได้ก่อนยกมือก่อนคุณครูจะให้ตอบเลยเร็วกลุ่มที่ที่หนึ่งบอกความหมายไปแล้วความหมายถูกต้องอย่าไว้ใจอะไรง่ายๆ นักเรียนเห็นคุณครูขึ้นแวบๆไหม เอ้าเร็ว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 ในเพลงเขาแต่งมาแบบนี้แต่จริงๆแล้วสำนวนที่เขาไปใช้เขาไปใช้ว่าไง เอาเสียใจด้วยนะกลุ่มที่หนึ่งได้ความหมายแต่กลุ่มที่สองจะบอกสำนวนที่ถูกต้องบอกว่าอะไร
ดาวมีเมียสาวอย่าไว้ใจ
เออดูดูดู <laughs> ฟังให้ดีฟังให้ดีเอาช้าช้าชัดชัด
ฝนตกอย่าเชื่อดาว มีเมียสาวอย่าไว้ใจครับ
เหมือนกันไหม อ้าวไม่ใช่กลุ่มที่หนึ่งบอกไม่ใช่ อ่า <laughs> อ่าพูดพูดอย่าพูดภาษาพ่อขุนรามคำแหงสมัยนู้น ปัจจุบันนี้ต้องพูดสุภาพเอาเอาใหม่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  เอาวันนา ใครยกก่อนใครยกมือก่อน วันนาเขายกมือก่อน เอาเป่าเยงฉุบเป่าเยงฉุบ วันนากับ นิชกุลเป่าเยงฉุบ แล้ววิ่งมาตอบตรงนี้เลยเร็ว เป่าเยงฉุบมานี่เลยทั้งคู่เลยเร็วเลยค่ะเร็วเลยเพื่อนๆนั่งอยู่เขียนสำนวนนี้ลงไปในสมุดด้วย เร็วค่ะเร็วเลยค่ะ อ่ะ อ่ะคราวนี้ต้องบอกว่าโชคเป็นของกลุ่มที่สองมาค่ะมาค่ะมาเลยวันนามาข้างหน้าเลยค่ะไปจะตอบวิ่งมาข้างหน้าดีกว่านะคะ เอาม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 า เร็วเร็วเร็ว วนาตอบว่า
อย่ามีแม่ยายค่ะ
อะไรเราอย่าอย่าเชื่อแม่ยายอะไร
ฝนตกอย่าเชื่อดาว
พูด
มีเมียสาวอย่าไว้ใจความหมายคือ อย่ามีแม่ยายค่ะ
ความหมาย
ความหมาย
ถูกไหม คุณครูบอกว่าสำนวนนี้ที่เขาใช้กันจริงๆคือสำนวนว่าอะไร กลุ่มที่สองตอบถูกไหม ไม่ถูกไปกันใหญ่เลย <laughs> กลุ่มที่หนึ่งมากลุ่มที่สองเปลี่ยนตัว กลุ่มที่หนึ่งมาค่ะ อุตส่าห์เป่ายิงฉุบชนะ
ฝนตกอย่าเชื่อดาวมีเมียสาวอย่าไว้ใจแม่ยายค่ะ
อย่าไว้ใจแม่ยายก็ยังไม่ถูกก็ยังไม่ถูก เอาละสิเอาละสิไปไม่รอด เอามามามาออนิชาสุขศรีใช้คนเปลืองมากเลยกลุ่มนู่นนู่นเลยหันหน้าทางนู้นมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เอาเสียงดังฟังชัดเหมือนกัน
ฝนตกอย่าเชื่อดาวมีเมียสาวอย่าไว้ใจแม่ยาย
ก็เหมือนกันอีกแล้วแหละ
อย่าอย่าเชื่อแม่ยาย
เอาใหม่เอาใหม่เอาให้ให้ให้
ฝนตกอย่าเชื่อดาวมีเมียสาวอย่าเชื่อแม่ยาย
ฝนตกอย่าเชื่อดาวมีเมียสาวอย่าเชื่อ
แม่ยาย
แม่ยายใช่ไหม ใช่นะคะปรบมือดังให้นิชคุณค่ะ แบ่งไปคนละครึ่งคนละครึ่งนะคะอุตส่าห์ให้โอกาสตอบแล้วโอ้ยเหนื่อย ใช่ไหม สำนวนที่เขาใช้ถ้านักเรียนไปเปิดในพจนานุกรมก็มีนะคะถ้าใครฉลาดไปเปิดในพจนานุกรม ฝนตกอย่าเชื่อดาวมีเมียสาวอย่าเชื่อแม่ยายมีความหมายว่ามีความหมายว่า ใครที่มีแม่ยายแล้ว <laughs> เชื่อแม่ยายดีไหม ไม่ดีแต่เชื่อไว้ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวเขาไม่ยกลูกสาวให้ มีความหมายว่า เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนความหมายนะเขาบอกไปแล้วใช่ไหม อ่าเขาบอกว่าอะไรอย่าไว้วางใจใครหรืออะไร จนเกินไป คำนี้มักใช้คู่ว่าอะไรฝนตกอย่าเชื่อดาว มีแม่สาวอย่าเชื่อแม่ยายนั่นเองนะคะ เอาผ่านผ่านผ่านเขาได้ไปแล้วแบ่งคนละห้าแล้วเอามือลงหนึ่งสองสาม ออนนิชาออนนิชาตอบค่ะออนนิชาวิ่งมาเลยเร็ว
น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายค่ะ
น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายมีความหมายว่า
คำพูดที่ไปตรงตรงไปตรงมา
คำพูดที่ตรงไปตรงมา
ค่ะ
คนฟัง อาจจะทำไมคะ อาจจะชอบหรือไม่ชอบ ไม่ชอบแต่อะไรคะ
ไม่ชอบ แต่ตรง
แต่ก็เป็นคำพูดที่ทำไม
ตรงไปตรงมา
อาจจะไม่ถูกใจแต่ก็ไม่เป็นพิษเป็น
พาย
ภัยแต่คำว่าอะไรคะ น้ำเย็นปลาตายก็หมายถึงอะไร น้ำเย็นปลาตายหมายถึงอะไรคะ ก็ตรงข้ามกันใช่ไหม คำพูดที่ดูไพเราะอ่อนหวานอาจจะถูกอกถูกใจคนแต่ อาจจะเป็นพิษเป็นภัยก็ได้ผ่านไหม ผ่านกลุ่มที่สองรับไป สิบคะแนนสิบคะแนน หมดแล้วยัง หมดแล้วหมดแล้วสรุปคะแนนกลุ่มไหนได้คะแนนมากที่สุด กลุ่มที่หนึ่ง อ่ามากกว่าห้าคะแนนเองกลุ่มที่หนึ่งสี่สิบห้ากลุ่มที่สอง สี่สิบกลุ่มที่หนึ่งนะขณะนี้นำอยู่อ่ะเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง พลิกและพลิกและอ้าวยังไม่หมดยังไม่หมดเก่งจริงหรือเปล่าเก่งเหลือหลายหรือเปล่า อ้าวดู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 ทำอะไรต่อ เตรียมให้ดีเตรียมให้ดีเวลาเหลืออยู่ประมาณสิบ เกือบสิบนาทีนะคะ